ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรือง อะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่ เมืองกาฬสินธุ์นะครับ มาเอารถครับ อืม ใครโทรมา น่าจะเจ้าของรถเปล่า เจ้าของรถโทรมาแน่นอนเลยครับ ไม่ใช่ ไม่รับ เดี๋ยวค่อยโทรกลับไปเดี๋ยวดูรถคันนี้ครับนะฮะเป็น isuzu แวน Dragon Eye ครับรถปีสี่ห้า นะฮะตัวนี้ ผมซื้อไว้แล้วนะฮะ วันนี้ก็เลยมาเอานะฮะเดี๋ยวเอากุญแจก่อน กุญแจรถ โอ้โห กดรีโมทดิ เออตอนนั้นแหละ คอคอจังหน่อย คอรีโมทจังหน่อยมันขาดมันจากเบิด เออเออ เอ้ยเชอะ <laughs> นี่ครับ isuzu dragon eye ครับ แวนไทยรุ่งนะฮะเป็น เปิดเปิดฝากระโปรงก่อนไหนปิดประตูกัน มันล็อกเด้อกุญแจอยู่ใส่ล่ะ นะสีก็โอเคอยู่ครับข้างหน้านี่จางๆหน่อยกับกันชน นะฮะเดี๋ยวดู อันนี้ดูรอบๆคันนะครับเป็นตัวโฟวิน นะฮะ เนี่ย ล้อแม็กก็เป็นของอีซูเลย นะฮะ นี่เป็น เล็บเหี่ยว นะฮะตัวนี้นี่ถังน้ำมัน ซื้อไว้แล้วนะฮะมีชุดโอน พลัสฮะ เขามาเร็วป่ะ แม่นว่า ฮะ ฮะ แม่นว่า
นี่ไอ้กล้องนี่แม่
มัน สี่ เจ เอช นะ นี่ฮะเครื่อง สามพัน เทอร์โบ ตัวนี้ โอ้ ค้าโทรมานะฮะมา เดี๋ยวมาดู คันนี้ภาษีเต็มเต็มเครื่องเขามาเร็วเหรอ ใช่เหรอ นะฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ภาษีไม่ขาดนะชุดโอนพร้อม ใช่
ปั๊มเป็นปั๊มความเร็วนี่นี่ บ่แม่น
หืม
ปั๊มก็เป็นจังซี่วะ
โอ้ย จะรู้ไหมเนี่ย
ซ้ำไม่ส่งความเร็วนี่ปั๊มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรับสายนี่ก่อน
โอ้นี่นะเด้อเขาเร่ง
ฮะ
ธรรมดาแล้วนี่
เอาคือเร่งคาบูสัน
จังหวะมันก็เร่งค่าบัว
เป็นบ่เป็นบ่
ปั๊มไม่ปั๊มเขามันเร็วนี่แม่
เอาเป็นบ่ล่ะ ฮัลโหล ครับ อืมตี โอ้เดี๋ยวส่งรูปมาเบิ่งใหม่นะเพราะว่ากับหน้าเล่มเพราะว่ามันลบเบิดเลยเด้ มันโดนละ ส่งส่งรูปรถดีกว่า งานส่งรูปรถมาให้ผมเบิ่งหน่อยเพราะว่าลืมเลยเด้มันโดนละ
ว่ะ แข่งปั๊มเขามันเร็วเหรอ
อืม
อืม
อืมบ่ มันก็ต้องคุยกับ เอ่อพี่ชายอีกทีหนึ่งก่อนแต่เจ้าอ่อนส่งรูปมาเบิ่งก่อนก็ได้ ครับผมครับผม ตกล้านหนึ่งพอดีเห็นบ่ อืม อืมครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองเบิ่งรูปก่อน เพราะว่าลืมเลยเด้จะจะคันใดเนี่ย ครับผมครับผมได้ครับ อ้าว
นี่ไง
ล้านหนึ่งครับเขาอยากได้ล้านสี่ว่าซะนะ ฮะนี่แม่ปั๊มก็เป็นอย่างนี้เลยปั๊มมันก็เป็นไฟฟ้าเด้
บ่นี่มันเป็นสายไฟแม่นี่แม่สายไฟกองเข้ามาสิ ความมันเร็วกว่าซะเด้นี่แม่
นี่ นี่ปั๊มก็เป็นปั๊มมันบ่มีเร่งในเร่งปั๊มปั๊มน้อยๆเองเด้
อืมหรือปั๊มความมันเร็วอ่ะ
นี่มันเร่งคาบูมันเครื่องบินสิ้นบ่
เอา
ฮะ
เครื่องเป็นชิ้นยังอีก
<laughs>
<laughs> มาแต่ใส่อีกเครื่องชิ้นนี่
อืม ก็บ่เคยเห็นนะเถอะเอาไปเอาเล่มในหลังเบาะนะมาเบิ่งดูมันเป็นเครื่องหยัง
ก็จังซี่มันก็เครื่องดีเซลตัวจังซี่นะ
ดีเซลเหรอ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อวะ
คือ
มันเป็นอย่างนี้เหรอเครื่องสามพัน
นึกว่าเครื่องสะพานมันก็มันก็คือยังสองพันห้าตัว
รถกระเทยบ่มันปั๊มกระเทยบ่เนาะ
แต่ว่ามันว่ามันเขามันแปลงใส่ปั๊มมันเขามันเร็วบ่
เว้ยบ่แปลงเราเดิมหมดทั้งคัน เนี่ยเดิมๆเลยน็อตยังไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ย เอาไปลองสตาร์ทดู ติดเกียร์ป่ะ มาดูภายในครับ นี่สีก็โอเคนะสวยอยู่นะ สีแต่มันรถจอดตากแดดนะครับอันนี้ไม่
คักตัว นี่ฮอตนี่ไหมเห็นไหมนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไฟฟ้านี่ไฟฟ้าทั้งคันนะ
ไฟฟ้าไหมเอาคักตัว
ข้างในก็เบาะข้างนั้นจะขาดหน่อยนะแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ ไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดทั้งสี่บานนะกระจก นะ เนี่ยภายใน แอร์ไม่เย็น บ่อขาดหน่อย ขาดเยอะอยู่
อ๋อตีรถไฟอันนี้ไม่เอาเว้ย
มันบ่แม่นรถห้างเลยแม่น่าซื้อแพงอยู่เด้รถกัน
นั่นไหม
เออติดตัวนี้บ่ติด
ว่า
นี่ กระจกมี
อ๋อ ติดเลยว่ะ
แอร์บ่เย็นเสียดายอย่างเดียว เนี่ยภายใน มี เครื่องเสียงด้วยครับ
ใหญ่แย่บ่มี
อืม
ใหญ่แย่บ่มี
อืม นี่เครื่องเสียงข้างหลังครับ
เดี๋ยวกันนะว่ากระจกอ่ะ
ฮะ
เจ็ดกระจกอ่ะเลย
เออมันก็ขึ้นลงได้สบายแล้วเอาเอาลงเลยเนี่ยมันออกเอาลงข้างอะไรพอพอพอ ข้างนี้มีนะฮะ เนี่ย เอากดขึ้นไม่ได้ครับกดขึ้นกันในหน้ากันนะ
เอ๊ะ
กดขึ้น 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 โอเค เดิมๆครับ เดิมทั้งคันเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆเราของไทยรุ่งนี่มีคิ้วด้วย ถอยออกมากันนะนาย ถอยออกมาดูทรงดิ ถังน้ำมันพวกนี้มันจะอยู่ท้ายนะ เครื่องก็มีไอ นิดๆนะฮะแล้วก็ถอยชน มันถอยชนอะไรไม่รู้นะฮะนี่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเอ้า ดับไปยัง
มันเขาเปิดกุญแจบ่ถังน้ำมัน
เปิดกุญแจแล้วเอ้าซิเปิดน้ำมันยัง
เขาก็เปิดถังน้ำมัน
ถอยหลังเบิ้งนะบ่ถอยหลังเบิ้ง นี่อย่างนี้ทีมรถนะ ครับผม ครับว่างใด อ๋อได้ได้ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมผมมาเอารถข้างนอกอยู่ยังไม่ได้กลับนะ เดี๋ยวผม เออเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้เพราะว่าผมต้องไปคุยกับพี่เขยก่อน พี่ชายก่อน อ๋อเดี๋ยวผมโทรคุยก็ได้ครับตัวนะเดี๋ยวค่อยโทรคุยกันทีหลัง อืม เดี๋ยวเฉลี่ยเบิ่งก่อน ว่ามันตกคันเท่าไหร่นะ ครับผมครับผมโอเค อืม ครับผม อย่าไปเข้าเกียร์ เดี๋ยว
อันนี้ยังคุณ
เกียร์โฟร์อย่าไปต้องเข้าหรอก
ยังยังคุณ
ฮะ
มันหลุดพวกมันก็ยิงกันเถอะ
เออ ครับผมเดี๋ยวผมโทรหา อ่ะครับผม
ยังไป
ฮะ
ไป
ไปเครื่องโชว์
ฮะ
บางเทื่อกระดับบางเทื่อกระโชว์ไปเปลี่ยนแผ่นคาร์ดมาในเครื่องโชว์เลยดิ
ฮะ
เป็นอย่างบัว
มาขัดหน้าไฟโชว์เลย
อืม
อ๋อ
เอาปิดแอร์ได้ไหม
ไม่ใช่เส้นเสือไม่ใช่ขัด
แมน ไปเปลี่ยนคาร์ดมาไฟโชว์เลยแกวะ โอ้ยางหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ยางรั่ว เนี่ย สวย <laughs> ไม่ได้ดูเลยวันนั้นผมขับดูเลยนะน่าจะซึมมั้งเลย ฮะ รอพี่เลยพี่แปดแปดอยู่พี่
โอ้ยมึงกลับมาอยากเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 แนวเติมของหน้ามาเติมกันนะ ได้เอาครับผมเดี๋ยวเติมลมก่อนอ่าใครหาอยู่ นะ ดากอน แวนไทยรุ่งนะครับ เอกสารครบชุดพร้อมโอน ใครหาคันนี้อยู่ก็ลองมาดูครับอ่าคันนี้ เดี๋ยวเติมก่อนเนี่ยมีที่เติมลมอยู่ มันบรูมันแจ็คมันจะเสียบได้ปะ ฮะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อย่าเบรกเลยล็อกตึกเลยดิ
เออเดี๋ยวลองทุกคน
โอ้ได้การอยู่ นะเติมเลย จะขึ้นปะ เนี่ยอันนี้มันแถมมากับรถ
มันมันจุกขาดเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันจุกขาดมัน
โอ้กระมุนดีๆนะเนาะ
มันเป็นน้ำไง
โอ้เห็ดอย่างไรครับ บ่ของบ่คือเนาะ โอ้ เคยถอดเสือยางนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแหงแล้ว เพราะว่ารถเขาไม่ค่อยใช้งานนะครับ วันนี้มาเข้าไร่เข้าสวนครับ ลองมาดู รถจะมาไหมเนี่ย เออหมุนนะไหมเออ มันจะเข้าให้ไหมเนี่ย นานอยู่นะแต่มันก็ฉุกเฉินได้อยู่ ตรงนี้แต่มันนานนานอยู่ เครื่อง ตัวนี้ โอ้ ไฟเครื่องนะเนี่ยบางทีก็ดับบางทีก็ไม่ดับนะ ไฟเครื่องนะ นะฮะตอน ตอนนี้ดับแล้ว ยังไม่ดับ ออกมาทางนั้นได้ป่ะครับขึ้น สายไฟปะ เอาขึ้นอยู่ครับ แต่ช้าหน่อย นะใครหาอยู่นะฮะสำหรับ Isuzu ที เอฟ อาร์ ไม่ไม่ใช่ ที เอฟ อาร์ ดากอนนะครับผม